สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กิติยาดูดวงความรัก กับคำถามที่ว่าคนที่เข้ามาจีบเขาคบซ้อนไหมค่ะ ก่อนที่จะมาเฉลยกัน ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะค่ะ พบกับไพ่นะคะ ทั้งสามกอง กองที่หนึ่ง สอง สาม ทำสมาธิชั่วครู่นะคะ เลือกกองไพ่ที่ชอบค่ะ ค่ะ เฉลยกองที่หนึ่งนะคะ เขาคบซ้อนไหมค่ะ ถามว่าเขาคบซ้อนไหม เขาเป็นคนที่รักอิสระค่ะ เป็นหนุ่มเจ้าสำราญค่ะ พูดถึงในเรื่องความรักเนี่ย เขาจะเป็นคนที่เหมือนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้คบซ้อนหรอกค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้จริงจังอะไรกับคุณมากมายค่ะ กับกองต่อไปพบกับกองที่สองนะคะ ค่ะ กองที่สองก็ถือว่ามาดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอทั้งคนที่เด็กกว่าและคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะ คนที่เด็กกว่าเนี่ยดูเหมือนเขาเรียกว่าเขามีอะไรที่ปรารถนาดีกับคุณค่ะ มาด้วยความจริงใจ คนเป็นผู้ใหญ่ก็ดี แต่ดูเหมือนเขาจะโลกส่วนตัวสูงค่ะ เอ่อ เข้ามาแสดงว่าจะมาในลักษณะที่เหมือนประสานกันช่วยเหลือกัน ถือว่ามาดีนะคะ ไม่ได้มีเรื่องคบซ้อนค่ะ แล้วกองที่สามค่ะ ค่ะ คุณเป็นคนดีนะคะ ค่ะ เป็นคนใจดี เป็นคนมีน้ำใจค่ะ พร้อมที่จะช่วยเหลือ support ทำอะไรทุกสิ่งที่เขาต้องการค่ะ อ่า แต่บางทีคุณอาจจะยังไม่ใช่ ก็เรียกว่าตัวจริงของเขาค่ะ ยังอาจจะเป็นเพียงแค่ตัวเลือกคนหนึ่งของเขาค่ะ เหมือนเหมือนบางทีคุณก็อาจจะยังคิดไปว่า เอ๊ะ ฉันใช่ตัวเลือกของฉัน ฉันเป็นตัวจริงของเขาหรือเปล่าค่ะ เพราะมันเป็นลักษณะเหมือนของกับคนที่หลับฝันแล้วก็มโนไปค่ะ มันจะมาเด่นชัดเอาตอนใบที่สามนะคะ ค่ะ เอ่อ คนที่เหมือนทำอะไรสองทางค่ะ ก็แสดงว่าไม่ต้องเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ทุกๆอย่างเนี่ย เขามักจะมีสองทางเลือกอยู่เสมอค่ะ แสดงว่าคน คนที่เลือกกองที่สามเนี่ยค่ะ คนที่คนถ้าเข้ามาจีบค่ะ คุณก็ต้องระวังนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็จบทั้งสามกองค่ะ ก็พบกัน พบกันคลิปหน้านะคะ